สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่านเรามาอธิษฐานตามพระสัญญากันอีกแล้วนะคะอยู่ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่สามสิบเอ็ดข้อที่สองถึงข้อที่สี่ได้กล่าวไว้ว่า พระเยโฮวาห์ตรัสดังนี้ว่า ชนชาติที่รอดตายจากดาบได้ประสบพระกรุณาคุณที่ในถิ่นทุรกันดารคืออิสราเอลเมื่อเราให้เขาหยุดพัก พระเยโฮวาห์ทรงปรากฏแก่ข้าพเจ้าแต่ก่อนตรัสว่า เราได้รักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์เพราะฉะนั้นเราจึงชวนเจ้ามาด้วยความเมตตา เราจะสร้างเจ้าอีกและเจ้าจะถูกสร้างใหม่นะ โอ้ อิสราเอลพรหมจารีเอ๋ยเจ้าจะตกแต่งตัวเจ้าด้วยรำมนาอีกและจะออกไปเต้นรำกับผู้ที่สนุกสนานกัน เอเมนขอบคุณพระเจ้าพี่น้องค่ะเรามาร่วมใจกันอธิษฐานร่วมกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาพระองค์ผู้ทรงแสนดีพระองค์ผู้ทรงเป็นความรักในเวลานี้ลูกขออธิษฐานวิงวอนต่อพระองค์เพื่อผู้ที่กำลังแสวงหาความรักแท้ ข้าแต่พระเจ้าลูกขออธิษฐานขอความรักของพระองค์หลั่งไหลเข้าไปในใจและปรากฏในชีวิตของพวกเขาในเรื่องสุขภาพการงานการเงินและครอบครัวให้พวกเขาได้สัมผัสการทรงนำและการปกป้องขอพระองค์ทรงสำแดงเป็นการส่วนตัวกับพวกเขาให้เขาได้รู้ว่าพระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานและพระองค์ทรงใส่ใจในทุกรายละเอียดในชีวิตของพวกเขาให้พวกเขาได้รู้ว่าไม่มีอะไรที่พระองค์ทรงกระทำไม่ได้เพราะพระสัญญาของพระเจ้าเป็นจริงในทุกสถานการณ์ข้าแต่พระเจ้าผู้ใดที่วิ่งหาความรักที่เขายังไม่เจอความรักแท้ขอพระองค์ทรงแตะต้องขอพระองค์ทรงสัมผัสหัวใจของพวกเขาที่เขาจะพบรักแท้ที่มาจากพระองค์ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะและเราพบกันใหม่ในคำอธิษฐานครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ